ช่วงล่างไปครับ ไอเราไม่รู้โซ่ตกบ่อยเราโทรถามช่างใหญ่โทรถามช่างโอ๊ตมาดูแลถึงหน้างานเลยมานั่งดูแลถึงหน้างานขอบคุณด้วยนะครับสวัสดีประกาศทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบล ดั้มซิ่งทั้งยัน ยูทูบ และก็ทั้งเพจครับ อยู่กับโอ๊ตเจริญการช่างครับ สองพันยี่สิบสอง ตัวปีที่แล้วนะครับ มันก็ สรุปแล้ว ไม่ได้ดู
เออจับให้แน่นๆหน่อย
ไอ้นี่ ล้อนำแตกครับ <laughs> เนี่ยต้องขอบคุณช่างใหญ่ครับขอบคุณช่างโอ๊ตครับเดินทางมาจาก บางเลนนะครับมาดูแลที่ศรีสะเกษนะ มาไกลมาไกลมากเลยขับรถสิบล้อมาด้วย <laughs> โอ้โหแหมมากลางทุ่งนาเลยครับมาดูแลนะ รถเรา
ขั้วไหนพี่
ฮะ
โอ้นี่
อ้าวพี่บอกบวก ขอโทษขอโทษอันนี้อันนี้
อันนี้
โทษขอโทษ
เอาทำการเชื่อมครับเดี๋ยวเชื่อม
ไม่ทีหลังเลย
ไปดูละ
จับให้แน่นๆเลยบีบให้
ดูดดูด
อยู่น้องอย่าไปโดนตัวรถนะ เปิดประสบการณ์ใหม่น้อง
ตู้เชื่อมตู้เชื่อม นี่ตู้เชื่อมลวดลวดเล็กด้วย หนึ่งจุดหกมิล
ไม่ดู
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว เจ้านี่ไม่ไม่อยู่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งจับเข้าให้มันล็อกหน่อย
เก๋ากดเลย นั่นยืนขึ้นไปนั่งกดเลยไม่
เออทำไว้นะ
อ่ะ
ช็อตหรอกขึ้นไปนั่งขึ้นไปทางทั้งตัว
อ้าว
แต่ว่าจะเอาตีนใส่ดินเท่านั้นนะ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
คุณพนางที่
มันไม่แน่นหรอกเก๋าขึ้นไปเหยียบทั้งตัวเลยขึ้นไปกดทั้งตัวเลย
เอากำลังเชื่อมครับ
ปิดเครื่องไหม
เครื่องไหนดีครับ
เฮ้ย อ่านี่ ปีหนึ่งนะครับปีที่สองนะครับกำลังเกี่ยวปีที่สองนะครับตอนนี้อยู่ที่ บ้านอะไรวะเนี่ยบ้านสมบูรณ์นะครับ อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีเกษครับ มาแล้วรถ สลักข้อต่อขาดบ่อยๆครับก็เลยโทรหาช่างโอ๊ตนี่เดินทางมาจากนครปฐมครับมานั่งดูแลให้เลย โอ้ดูแลถึงหน้างานครับ สุดยอดเลย เอาเอารถลงมาจะเอามาเกี่ยวครับโดนโดนซื้อไปแล้ว <laughs> โดนขโมยซื้อ
แล้วทันไล่แล้วกลับบ้านแล้ว
ฮะได้พันไร่แล้ว
ได้
กลับเลย
กลับเลย
<laughs> ได้รถกลับไปด้วย <laughs> พี่หน่อยครับพี่หน่อยซาวยังไม่ได้ไปเจอหน้าตาพี่เลยยังไม่ได้เจอพี่เลยเห็นบอกว่าเกี่ยวอยู่ใกล้ๆกันนะครับเดี๋ยวว่างๆจะลงไปหานะครับไปดูเทอร์โบสามลูกหน่อย เป็นไงโอ้ไม่เอาเทอร์โบลงมาฝากเลยเทอร์โบลูกเดียวเลย
หลังรถไป
ฮะมีไหม มีอือมี
ใส่เดี๋ยวโอ้โหมันต้องต่อท่ออีก
ฮะ
ต้องต่อท่ออีก
ตั้งแต่ตอน
ปีหน้าปีหน้า
ฮะ
ปีหน้า
พี่น่าทำไง
เปลี่ยนใหม่
โอ้
ไปดูสามลูกก่อน ไม่มีลวดจิ๋วอย่างนี้ด้วย
ฮะ
ลวดเล็ก
เจียวไหม ลวดจิ๋ว มินหก
แบตไม่พอพี่ เกี่ยวอ่ะ ถือเครื่องไหม
อันนี้เป็นการเชื่อมสนามนะครับตู้เชื่อมไม่ต้องนะเชื่อมจากแบตนะครับ ก็ใส่จากขั้วบวก บวกใช่ไหม
ใช่
ช็อตไหม
ไม่ใช่
ไม่ช็อต ช็อตไหมไม่ช็อตเนี่ยเชื่อมได้ครับเชื่อมได้นี่ สบายเลย ก็เป็นการเชื่อมสนามนะครับเชื่อมสลักไว้
หลายจะ
เราเคยทำแต่แมคโครครับไอ้รถเกี่ยวไอ้เราไม่รู้เท่าไหร่ก็เพิ่งเล่นมาสามปีนะ <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่ามันอะไรยังไง หน่อยมึงก็มึงไงพอจับทีละหน่อยมึงก็โยกทีละหน่อย
บ่จับก็อยู่ตัว
อ๋อ อยู่วะ
<laughs>
เข้ากลางนี่
เดี๋ยวก็โอเคแล้วเปลี่ยนล้อนำไปเจ็ด
แต่ผมก็
เจ็ดพันห้า
เออนั่งอย่างเดียวก่อน
ถ้าแมคโครล้อนำมันแตกมันก็จะดังเอ็ดเอ็ดเอ็ดนะอันนี้ล้อนำมันแตกมันไม่บอก
อันนี้มันแตกข้างเดียว
ฮะ
แตกแถบเดียว
นะ แล้วมันก็โยก
ใช่
นี่รอรอดูเดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวลองลองเครื่องหน่อย เอาไปทดลองเกี่ยวครับ
เนี่ยไม่เกิดก่อนแล้วตายแล้วกลับไปเรียนแค่น่ะ เนี่ยนะ
โอเคหรือยัง แม่ ข้าวก็ล้มๆครับ ต้องขอบคุณพี่โอ๊ตครับขอบคุณช่างโอ๊ตครับเดินทางมาจาก บางเลนนครปฐมครับมาแก้ปัญหาแค่ล้อนำแตกนะครับ <laughs> เขาก็งงเลยอะไรมันสลักอะไรมันจะขาดบ่อยจัง แต่มันมันแตกมันแตกแค่ข้างเดียวมันแตกลูกปืนข้างเดียวมันเลยไม่รู้อะ ขยับนิดหน่อยแล้วโซ่มันเลยไปขบกันพอขบกันเสร็จทีนี้ มันก็ดึงโซ่ครับดึงโซ่แล้วก็สลักก็ขาด แหมไปคล่องแล้วนิ่มแล้ว บริการถึงที่เลยนะครับ จนค่ำจนมืดเนี่ยมาถึงเหมือนเดิม โอ๊ตเจริญการช่างครับช่างโอ๊ตครับช่างใหญ่แห่งอู่ครับ เรื่องความคล่องก็ ไม่แพ้ค่ายอื่นครับ จนดึกครับ กำลังจะเดินทางกลับครับ <laughs> นี่มาแบบนี้เลย บรรทุกรถเกี่ยวมาเลย โอ้ เอากลับ บางเลนด้วยนะครับคันนี้เอากลับไปเก็บรายละเอียด เพราะว่าคันนี้ข้าวพันคอ ก็ทำไม่ได้นะครับก็จะเอาไปแก้ให้นะครับ แก้ให้สำหรับลูกค้านะครับของพี่หน่อยหน่อยซาวศรีสะเกษนะครับ คันนี้บอกว่า เกี่ยวแล้วเกี่ยวไม่ได้ปีนี้ข้าวพันคอนะครับก็เดี๋ยวช่างโอ๊ตจะเอากลับขึ้นไปแก้ให้ไม่ไม่ใช่โอ๊ตเจริญการช่างนะอันนี้อะไรไม่รู้
และนิยม
ฮะ
และนิยม
ลาดโอ้เดี๋ยวไม่อยากเอ่ยชื่อ <laughs> เดี๋ยวว่าไปอะไรนิยมนิยมอะไรไม่รู้นะครับนี่พี่โอ๊ตเอากลับขึ้นไปจะเอาไปแก้ให้นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เนาะวันนี้ ช่างโอ๊ตก็ ทำการ เอารถลงมาแล้วว่าจะมาเกี่ยวช่วยเสียโอนะครับคันหนึ่งแต่ว่าขายให้พี่หน่อยไปแล้ว จบ เรียบร้อย คันนี้ก็เลย ต้องเอามาแก้นะครับต้องขอบคุณ ช่างโอ๊ตนะครับต้องขอบคุณพี่โอ๊ตที่เดินทางมาดูรถให้เราดึกเลยนะครับนั่งดูรถจน โอ้ทุ่มกว่านะครับ ทุ่มหนึ่ง ทำตั้งแต่ตอนกลางวันนี่รถตัวเองก็ไฟไม่ออก
เดี๋ยวตาย
โอ้ เพื่อจะกลับเพื่อจะกลับถึงบางเลนนครปฐม
โอ้โห
พรุ่งนี้เช้านะมั้ง
อืมเที่ยงคืนฝ่าก็ถึงแล้ว
โอ้รถอะไรมันจะจวดแท้ <laughs> นี่อ๋อมีไฟมีไฟมาติดอยู่
ใส่ไปก่อน
ไฟลิงไฟลี
ไอ้เหลาส่งทางนี้ดิ อ่ะต่อทางนี้ถึง
นี่มาแก้ให้เราจนถึงทุ่มกว่านะครับ นั่งดูอยู่หน้างานนะครับว่ารถเป็นอะไรมั่ง ก็นิ่มแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้ก็โอ้โห ได้ พี่โอ๊ตบอกว่าเกี่ยวเสร็จนาปีก็เอากลับไปเก็บที่อู่ก่อน โอ้สุดยอด <laughs> เอา ว่ากันไปครับสำหรับรถเกี่ยว วัยรุ่นรถเกี่ยว รถเทงลงเทเลอร์โอ้โห งามแท้ งามซะเหลือเกิน โอ้ เอส เจ็ดร้อย เอส เจ็ดร้อยที่สวยที่สุดใน ย่านนี้ ติดหรือเปล่า ติดหรือเปล่าไม่รู้ไฟที่เอาไปต่อเมื่อกี้ ไฟเลี้ยวติดครับ แต่ไฟหลีติดหรือเปล่าไม่รู้
ขาดแล้วข้างหลัง
เอา ติดนิดหน่อย ติดอันเดียว
กลับบ้านก็ เอาเดี๋ยวไปใส่ไหม
มีอันเล็กๆอยู่นะอยู่ในรถเอาไหม
นี่นะ
มี
เออเอาแล้ว
อ่ะมีมีอันเล็กๆอยู่
จับไปเอาเล็กที่รถ
เดี๋ยวเอาเอาอันเล็กๆอันนึงเดี๋ยวนะเดี๋ยวมาให้แป๊บนึงขอบคุณพี่โอ๊ตขอบคุณช่างโอ๊ตครับที่เดินทางมาดูแลรถเกี่ยวเราเลยครับ ก็ เดินทางกลับแล้วนะครับ เจอกันที่นครปฐมครับบางเลนนะครับ อู่โอ๊ตเจริญการช่างครับ มาดูแลให้จนถึงกลางคืนเลยจะถอยใช่ไหมถอยใช่ไหม
ถอยมาก่อนจะเดินหน้าไป
เออถอยมานิดนึงเอา มาดูแลให้ถึงกลางคืนเลยนะครับ ทั้งที่บรรทุกรถเกี่ยวมาด้วยนะ ก็นี่คือน้ำใจอู่ครับมาดูแลงานให้
อ่ะลุงน้องไปไหนแล้วฮะ
ฮะ
น้องไปไหนอะ
ลูกน้อง
หมดหมดตังค์ให้แล้ว
ล้างมืออยู่ <laughs> เดินทางกลับนครปฐมครับ คันนี้เป็นอู่ ลาดอะไรไม่รู้ ลงท้ายยมๆอะไร
ถอยหลังมาก่อนนิดนึง
เกี่ยว
ถอยหลังมาเดินหน้า
เกี่ยวข้าวไม่ได้ครับพันคอนะครับ ข้าวพันคอทั้งปีเลยปีนี้ ก็เลย ทำการให้พี่โอ๊ตเอาขึ้นไปแก้นะครับ เอามาสู้กันปีปีต่อไปรถยังสภาพดีอยู่เลย รถคันนี้เนี่ยสภาพดีอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวก็ว่ากัน โอ้ แรงจริงครับ ดีจริง เอส เจ็ดร้อย ระวังสายไฟนะ ไฟท้ายไฟหลีขาดครับได้ไฟสีส้มให้สี่ดวง อ่ะพอดูได้เนาะเนาะ แจ๋วแจ๋ว เห็นอยู่ถ้าใครไม่เห็นก็โอ้ เบาเบา ขวาให้หมดเลยขวาให้หมดเลย ได้ไหม ได้ไหมโอเคพี่เดินทางปลอดภัยครับผมครับครับเดี๋ยวค่อยเจอกันเดี๋ยวค่อยเจอกัน ไปแล้วครับ ดังแสบหูเลย <laughs> เดินทางปลอดภัยครับช่างโอ๊ตครับเดินทางมาดูแลให้นะครับ
ไปไป
ผ่านผ่าน กลัวสายไฟครับ ติดสายไฟเหรอ ไม่ติดนะ ติดไหมไม่ติด สายไฟต่ำหน่อยครับ ผ่านแล้วเรียบร้อย แล้วมาพบกันใหม่กับคันนี้นะครับ ในเวอร์ชั่นของโอ๊ตเจริญการช่างครับ ขอบคุณช่างโอ๊ตที่มาดูแลนะครับ สำหรับรถเกี่ยวเราขอบคุณช่างโอ๊ตที่มาดูแล จากนครปฐมลงมาดูแลที่นี่นะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับโชคดีมีชัยครับอำลาพระจากพี่น้องเราครับ ไปเลยครับสวัสดีครับ